เดี๋ยวคลิปนี้จะมารีวิวเปลอีกหนึ่งตัวที่น่าใช้งานตัวนี้เป็นเปลฝีมือคนไทยจากแบรนด์เขางูเอ้าท์ดอร์ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยว่าสีสันนี่โดนใจมากๆนะครับ มีให้เลือกถึงหลายสีมากๆ และอุปกรณ์ที่ให้มาก็มีเป็นตัวเปลนะครับ มีตัว carabiner แล้วก็มีสายสำหรับมัดกับต้นไม้ 2 ชิ้นนะครับผม แล้วก็มีตัวเชือกจัดทรงนะครับ แล้วก็สมอบกตัวผ้าด้านในจะเป็นผ้าโพลีเอสเตอร์นะครับผม จะมีให้เลือกหลายสีนะครับผมสำหรับตัวผ้าด้านในแล้วก็สำหรับตัวผ้าด้านนอกก็จะเป็นผ้า ripstop นะครับผมตัวนี้เป็นผ้า ripstop เป็นเปลแบบ 2 ชั้นนะครับผม ด้านในเป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ ด้านนอกเป็นผ้า ripstop นะครับผมส่วนการใช้งานก็ง่ายๆนะครับผมเอาสาย รัดเปลนะครับผมหรือว่าสายรัดต้นไม้ไปคล้องนะครับผมเขาจะมีบ่วงแล้วก็เอามาสอดเข้านะครับผมทำตามคลิปแบบนี้นะครับผมวิธีการใช้งานก็ง่ายๆมากนะครับผมวิธีการผูกเปลนี่คือง่ายนะครับผมคืออุปกรณ์เขามีมาให้ครบนะครับผมก็ใช้งานง่ายๆ แล้วก็เอาตัว carabiner นี่มาคล้องกับหูเปลนะครับผมก็ คล้องกับ รูของเชือกนะครับผมแล้วก็ดึง นะครับ แล้วตัวสายรั้งยืดทรงนะครับผมก็มาคล้องมาเกาะนะครับผมกับตัวขอบเปลแล้วก็ใช้สมอ ปักลงไปที่พื้นเพื่อให้จัดทรงเปลนะครับผมส่วนกระเป๋าด้านบนก็ยังสามารถเก็บอุปกรณ์ได้หลายอย่างนะครับผมไม่ว่าจะเป็นมือถือนะครับผมเป็นกุญแจรถหรือว่าแว่นตา ยาดมยาหม่องอะไรก็สามารถเก็บได้นะครับผมตัวกระเป๋าด้านบนเราจะมีช่องแยกมาให้3ช่อง คือเอาไว้เก็บอุปกรณ์นะครับผมในส่วนของสเปคของตัวเปลตัวนี้ก็จะมีความยาวอยู่ที่3เมตร20เซนนะครับผมความกว้างอยู่ที่1เมตร50เซนแล้วก็รับน้ำหนักได้ถึง 120 กิโลกรัมถือว่ารับน้ำหนักได้เยอะมากนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจที่จะหาไว้ใช้งานก็พิกัดตามนี้นะครับผมเพจ Facebook ก็เปเขางูเอ้าท์ดอร์นะครับผมหรือว่าช่องทาง TikTok ก็คือเปเขางูเอ้าท์ดอร์นะครับสำหรับเปก็มีให้เลือก2รุ่นนะครับผมรุ่นที่มีมุ้งแล้วก็รุ่นที่ไม่มีมุ้งนะครับผมตัวที่ผมใช้งานอยู่ก็คือรุ่นที่ไม่มีมุ้งนะครับผมส่วนรุ่นที่มีมุ้งอันนี้เพื่อนๆก็สามารถ ทักสอบถามทางเพจได้นะครับผมว่าอยากได้ตัวรุ่นที่มันมีมุ้งตัวนี้เหมาะสำหรับเอาไปแคมปิ้งนะครับผมถ้าหากเพื่อนๆคนไหนที่หาอยู่ก็ลองทักที่เพจได้เลยครับ